สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ใหม่ค่ะ
ตัวเล็กครับ เพื่อนเพื่อนเล็กเมา
รู้จักกันได้ยังไงเหรอคะ เออ
ก็
เล่ามา
ก็คือผมรู้จักน้องสาวเขาก่อนครับ แล้วก็ วันเขามาหาพวกพี่ๆกับหลานๆที่ออฟฟิศ แล้วผมเห็นครั้งแรกเขาก็เห็นหน้าเขาครั้งแรกก็รู้สึกประทับใจ ผมก็เลยขอเบอร์กับพี่สาวแล้วก็โทรไปขอกับคุยกับน้องสาวเขาว่าจะคุยกับพี่พี่ใหม่ ทีนี้ไอตอนโทรไปอ่ะนึกอะไรไม่ออกก็เลยโทรไป เปิดเปิดบัญชีใช่ไหม
ใช่โทรมาขอเปิดบัญชี เราก็เลยบอกเอ้ยคนนี้มาแปลกมาได้ไง โทรมาขอเปิดบัญชีก็เลยบอกไปว่า ก็ไปเปิดใกล้ๆบ้านสิ
ทีนี้ตอนตอนจังหวะนั้นผมว่าเอาละพลาดก็เลยพูดไปใหม่ว่าเอ่อ แล้วถ้าเปิดบัตรเครดิตล่ะครับ ทีนี้เขาก็เลยยอมคุยด้วย แต่ก็เป็นเหตุการณ์ที่ทำให้ได้คุยต่อไปเรื่อยๆครับ
เห็นแวบแรกอะ ก็ตัวใหญ่ดี <laughs> ตัวใหญ่จังอะไรอย่างเงี้ยแถมผมน้อยอีก คือบอกคนผู้ชายคนนี้ไม่ใช่สเปคเลยสักอย่างหนึ่ง
คือชอบแววตาเขามากเขาสดใสอะครับคนคนอะไรยิ้มได้แล้วแบบโลกสดใสเลยอะ
ก็แบบพยายามทำทุกอย่างพยายาม นู่นนี่นั่นให้เราพยายามแบบว่า เออ พยายามปรับตัวพยายามทำนู่นนี่นั่นให้เราก็เออก็คิดว่าผู้ชายคนนี้ก็น่าจะเป็น เป็นคนดีก็เลยโอเคก็ตกลงคบหาดูใจกันสักพักหนึ่ง แล้วก็เป็นแฟนกัน รู้สึกว่าเขาเป็นคนใจดีอะค่ะแล้วเขาจะแบบ น่ารักกับทุกคนใจดีกับทุกคน แล้วก็เขาเป็นคนตลก คือเขาบอกเขาจะบอกเราเสมอว่าเขาจะทำให้เราเนี่ยเป็นผู้หญิงที่มีความสุขที่สุดแล้วก็จะยิ้มทำให้เรายิ้มได้ทุกวัน ก็ก็รู้สึกว่าเขาแบบจิตใจเขาจิตใจเขาดี
เขาเป็นผู้หญิงที่มีจิตใจที่งดงามมากต้องบอกอย่างนี้เลยเพราะว่าเขาดูแลผมดูแล พ่อกับพี่ ดูแลเพื่อนๆ ญาติญาติเนี่ยราวกับว่าเป็นญาติของเขาเองจริงๆไม่ว่าจะมีเรื่องอะไรเนี่ยเขาก็จะถามเราเสมอว่าเอ๊ะมีอะไรช่วยไหมหรือว่าต้องการอะไรไหมเขาจะเป็นคนที่ พูดพูดก่อนตลอดครับผม นั่นคือเราเลยเห็นถึงหัวใจที่งดงามของเขา อ่าขอแต่งงานใช่ไหมคือ ก็เคยเคยคุยกันไว้ทีเนี้ยทางใหม่เขาก็บอกว่า อ่าให้เรียนจบแล้วค่อยคุยกัน ทีนี้พอวันนั้นอ่ะ อ่าวันที่ผมจำวันนะนะสิบเจ็ดธันวาสองห้าห้าห้า คือวันนั้น อ่าเป็นการสอบจบครั้งสุดท้ายก็ พอคณะกรรมการบอกอ้าวคุณจบแล้วนะ ทันทีที่ลงมาปุ๊บเนี่ยผมก็ โทรหาเขาเลยทันทีว่า นาย แต่งงานกับเมานะ แล้วก็ ก็นั่นแหละครับแล้วก็
เขาก็โทรมาแต่ว่าก็ไม่ได้ขอแบบว่า เป็นทางการว่า
ฉันอยากเห็นเธอทุกวัน
มีอะไรมาเซอร์ไพรส์ ยังไง
เช้าสายบ่ายค่ำ
หมาย
ขอบคุณค่ะ
อยากเห็นเธอตอนแก่ใจ
เฮ้ยมีแหวนด้วยอ่ะ <laughs> คือ
แต่งงานกับเมานะ
มันดีที่เราอยู่ด้วยกันมันดีกับฝัน จะอยู่ด้วยกันไปจนแก่ ไหม ถึงไหนถึงกันไปจนแก่ นะ มันดีจริงๆนะ ปีสองปีสามปีสี่ปีห้าปีเราจะมี กันอย่างนี้ได้ไหมเป็นสิบปียี่สิบปีเรื่อยไปขอให้เธอรับไว้พิจารณา รู้ฉันมีข้อเสียเต็มไปหมดไม่มีอนาคตแบบสุดๆปากก็มาระรานไม่หยุดแต่ฉัน ฉันฉันฉัน ฉันอยากเห็นเธอทุกวันเช้าสายบ่ายค่ำ อยากเห็นเธอตอนแก่ใจ